ป้า ป้าจะได้พนักงานคนใหม่
เออ สวัสดีค่
<laughs>
สาวน้อยสิ
สวัสดีค่ะ
ะ <laughs> วันนี้มาชมร้านคุณป้าค่ะ
ไอ มาเบิงค่ะ ผู้จีมาส่งน้ำซอยป่ารุ่นค่ะ
<laughs>
<laughs> น้องแอมคนสวย
ใกล้ฮอดมื้อสิเปิดร้านแล้วเนาะค่ะ พอดีพาอันนี้เขามา น้องออมแอมเขามาเล่น เพิ่นสอบแล้วเป็นบางวิชาไปแล้ว
เหรอเตรียมปิดเทอมแล้ว <laughs> ยังไม่เปิดเลยปิดซะแล้ว
ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาฝากไหมเนาะเทอมนี้ เทอมที่แล้วแม่ตัวเบาเลย
ไม่รู้อ่ะ
บอกว่าให้เอาเกรดสี่มาแลกแบงค์พัน เธอฟาดมาให้สิบเจ็ดตัว
ไปกี่แบงค์ล่ะ
เอาสิบเจ็ดวิชาก็หมื่นเจ็ด
เหรอโอ้โห
โอ้โห
สี่จุดศูนย์ศูนย์มาให้อีกเด้อ เทอมนี้
ศูนย์ศูนย์สิ
กำลังเก็บรายละเอียดค่ะ ศูนย์รวม
ต้นไม้ ซุ้มศูนย์ร่วมร้าน
ต้น ต้นไม้บ่พอสิเป็นศูนย์รวมญาติ
เปิดออกมาเนี่ย มีที่เก็บของด้วยลูก
จักหน่อยก็สิออกมาอยู่พี้กันเบิดแล้วค่ะบัดนี้
เปิดตรงนี้ก่อน ดึงแรงเลยเปิดเลย
เหลือทางเดิน ถ้าไม่เทก็เอาเป็นอิฐเป็นก้อนเป็นก้อนมาวางจากนี่เข้าไป
เฮ้ยอยู่
โอ้สิเทอยู่ มันฮ้อนเว้ยเหลื่อมหูเหลื่อมตา
เอา
แม่นบ่ลุงจานจะว่า
อะไร
เอา
คันแทลาดเบิดเหลื่อมหูเหลื่อมตาวะ
เอาลูกลังมาลงรถ
บ่คันบ่ลูกรังเราก็เฮ็ดแบบเอาอิฐเป็นก้อนเป็นก้อนเรียงเป็นทางย่างเข้าไปแล้วก็เราก็ปลูกหญ้าบัดนี้
ที่เอ็ดหอนเอ็ดแอบซอง หอน
เฮ็ดคือข้อยว่านั่นแหละ เอาเป็นก้อนเฮ็ดเป็นทางย่างเข้าไปนี่แล้วก็ปลูกหญ้าบัด
ก็ยิบสองข้างครับ
เออเฮ็ดเป็นทางย่างเข้าไปนะ อู้มันเหลื่อมตาแท้เด้อนี่ยามแดดมาเนี่ย
สงสัยจะได้ต่อห้องตรงนี้แล้วก็ติดเอง
<laughs>
ให้ออมแอมมานั่งเล่นเลย
มานะ มานำเสนอว่าเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของร้านเอง
นั่งเล่นมีไวไฟด้วย รอเขามาติดให้อยู่ลูก
นำเสนอแล้วก็ต้อง จกนำ
เฮ้ย โอ้เนี่ยเมืองคือจั่งมันร้านน้อยน้อยมันบ่แม่นเด้อค่ะนี่ พอมันเป็นรูปเป็นร่างเข้ามาแล้วมันหลังบักใหญ่พู้นเดะนี่ <laughs>
มันก็เย็นสบายดีอยู่นะแอม
บ่ทันเห็นคุณแม่ยายอยู่ ไปอยู่นำคุณยายทวดบ่จัก
พี่ชายไปอยู่กับยายเตือ
พี่เคสไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ขับมอเตอร์ไซค์ไปเองเด้อ
มีเคสไปโรงเรียน
โอ้
เขา
ขี่มอไซค์ไปโรงเรียนเองว่าซั้นค่ะ
ไอ้เพิ่นกวนป้าหลายรอบแล้วเพิ่นว่าเขียวนี่สิขี่มอไซค์ไปไปส่งงานซื่อ
อ๋อ เธออาจก็สิอยากมีไป
แล้วพี่แอมฉีดวัคซีนหรือยัง
ไปเล่นหมู่นำหมู่เล่นอันนี้ซื่อซื่อนี่ล่ะ
ฉีดวันจันทร์พี่เคสก็วันที่สิบสองวันไหนวันที่สิบสอง
เออ พี่เคสนี่ต้องรอดูอาการจากแอมนี่ แอมจะมีอาการข้างเคียงไหม เพราะว่าแอมไปฉีดก่อน
เลยป้ากลัว ป้ากลัว ป้าก็อยากฉีดอยู่แต่ว่าป้ากลัว
ไปนั่งรออยู่ในกระต๊อบนั้นก็ได้ เดี๋ยวไปเล่นถ่าย หมอค่ะแพรวพราวเป็นสื่อกระตอบใหม่คุณยายถวด โอ้ เย็นดีไหมลูกอยู่ในนั้น
หางหน้าหยังมันสิมาหน้าหางสิมา
อ๋อเย็นใช่ไหม โอ้เสาร์อาทิตย์มากับอั่งเปาเด้อมาอยู่นี่มาขายน้ำช่วยป้า <laughs> เออโอเคเลย เย็นดีด้วย รออยู่นี่นะเดี๋ยวแม่เดินไปเรียกแม่ยาย
โอเค
แม่ยายอยู่บ้านแพรวๆอืมลูกค้าคนแรกของป้ารุนค่ะ <laughs> มานั่งกินส้มตำถาป่าค่ะมาหอเห็นป่าก็ลุงเพิ่นกำลังตกแต่งร้าน ก็เลยพากันนั่งอยู่นี่เลย มัมมัมมัมกินรอเลยจ้าแซ่บบ่จ้า
อร่อยค่ะ
<laughs> ทั้งหมอทั้งอายค่ะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเบิดบักหลายติ
อืม ร้านหน่อยๆปลารุ่นเด้อค่ะนี่
เราไม่ซื้อวัตถุเนี่ยบ่ แสนมาอยู่แล้วล่ะ
อุ้ย
ก็เบิดแล้วเนาะแขน
อันนี้บ่ได้ซื้อวัตถุเนี่ย
มาหาคุณแม่ยายค่ะอันนี้คุณแม่ยายสุก
สวัสดีจ้า แม่ยายมานั่งอยู่ทางหลังค่ะ เขาก็มาจากบ้านนาริตะค่ะ <laughs> ก็เลยมาแว่นี่บ่ทันได้กลับบ้านค่ะ
ซื้อบาท พ่อเพื่อนซื้อวัตถุบาทห่วย
มาแว่นั่งเล่นเบิ่งลุงจานทำงานค่ะ
ค่าสร้างกับไทยเจ้าของซื่อๆ
กำลังเดินไฟค่ะ
จ้า
โอ
แม่ยาย้ก็
น้ำมาแล้วได้กินน้ำแล้ว
แม่ยายก็ไป เอาหน้าริตะ ก็กลับมาค่ะ
<laughs> แม่ยายนี่เพิ่นสิเป็นเอาถ่ายยามมื้อเช้าเนาะค่ะยามมัน
ไปจอบเนี่ยหลานตื่นแล้วบ่ก็ไปจอบพอลูกขึ้นมาเพิ่นก็อุ้มออกมาให้เพิ่นก็เข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาเพิ่นก็จังมาเอาค่ะ
<laughs>
มาเอาไป อาบน้ำแล้วก็ป้อนข้าวแม่ยายก็กลับมาค่ะ
ติดบ่เปเปอร์
ค่ะ อัน เอฟ ซี หลายๆท่านก็ถามว่าอัน ป้าอูกับแม่ยายเป็นหยังกัน แม่ป้าอูเนาะค่ะแม่ยายสุกนี่เป็นแม่ป้าอู
จ้า
<laughs> แม่ป้ารุ่น แม่ลุงเอพ่อน้องเคส
มาถึงนุ่มบาตัวตกถึงตีสอน
และกันคุณยายสุกนี่เป็นลูกสาวผู้ใหญ่ของคุณยายทวดเนาะค่ะ
ประธานช่วงเนี้ยก็สิบขวบ
อุ้ย เพิ่นมีลูกค้าค่ะคุณ
สวัสดีครับ
<laughs>
ลูกค้าหาประจำ
ลูกลูกค้าค้าประจำลูกค้ากันนาเดิมๆ
วี ไอ พี เลย
เป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้งหมูเป็นเบิดตรงนี้
วี ไอ พี
<laughs> ของแม่ยายอันใดโอเลี้ยงเนี่ยบ่
โอเลี้ยง
เขาเรียกอะไรนะเนี่ย โอเลี้ยงยกล้อ
โอเลี้ยงยกล้อ
เออ
คนที่จะมีเงินพันหรอล่ะ เงินก็อยู่เฮียนผม
เอาบ่ได้สั่งมาให้เจ๊หก
อ้าว
เดี๋ยวให้ป้ารุ่นเศร้าเมื่อยจังไป ส่งมาให้เพิ่นเอาหยังหก เอาหยัง เอาน้ำหยัง
แล้วกาแฟ
อยากกินน้ำอะไร
เอาเรื่องบาลาสมีต้อง
ชาเขียวชาไทย
ก่อน
นมเย็น หรือจะกินโอเลี้ยงขึ้นไม่ย่าย
บ่
เอาบ่
แต่ที่มัน
เอาก็เอาได้ไหมล่ะสิซื้อให้กิน
มันสิบ่หวานซ้ำมือนั่นนี่ล่ะ
ยายหกเอาเงินให้ก็ได้ดอกเดี๋ยวเสียเงิน
ที่ใส่ลำเก่าอยู่
ลดลดลงแล้วลด
ให้เราเอา
เอาเอาเงินไปไปซื้ออันนี้เอาเนาะอันสัน
ลง
อัน
จ้า
อันนี้ก็
ยายเป็นบ่
หลานคุณยายทวดเนาะค่ะ
ลูกน้องสาวยายทวดค่ะ
ลูกน้องสาวอันคุณยายทวด
แม่เพิ่นเสียนี่จากแล้ว
<laughs>
โอ้ย
เอามากินเป็นหมู่ร้านแม่
อิหยังกันวะ
โอเลี้ยงยกล้อวีดเหรอ
เพิ่นเฮ็ดขมโพด
ฮะ
เฮ็ดขมโพดบ่
บ่ขมเนี่ย
บ่
เอายายหก
ใส่นมมันก็ยกล้อ นี่นะ มันเป็นยังไง
เอาหยังให้กินก็บ่กินนำหมู่ดอกค่ะเพิ่นน่ะ
กระแลมกระแลมบ่
แล้วกันบ่ค่อยเว้านำมัน
แซ่บ
อันต้องก็ได้ไม่จำแซ่บหมดเลย
หมวดป้าอุป้ารุ่นหมวดไอ้แจ๋วไอ้แพ้วก็บ่ค่อยเว้านำค่ะ
คอมเมนต์แหน่ติ มันสิได้ปรับปรุง
เพิ่นสิเว้านำแต่คุณยายสุข คุณยายเทพ กับยายทวด
เพลงอะไรล่ะพี่แอม
พอนะ อ่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังละอีก
ไว้ซื้อขนมกินนะคะ <laughs> เอาเงินให้เพิ่นไว้ไปซื้อกับข้าวซื้ออันนี้กินค่ะ แซ่บบ่ป้า ป้าบ่มีหม้องนั่งบัด
ครับ
ป้าก็นั่งข้างนอกลำบาก
โอ้ยมันบอกว่าสิ
ถ้าคอเข้าไป
ข้างนอกมันแหย่กัน
เอาเข้าไป
ว่า
อืม
จะตีแดมได้บาดไปเสียได้
โอ้ยจังยิ่งหม้องนี้เดี๋ยวมันสิคูใส่แนวกิน
เอา
<laughs>
วันกันเนี่ย
กินกันจนแน่
จะบอกได้ว่ามีหอดจักหน่อยสิมีหอดโตกับข้าวอยู่นี่
มีตุกโต๊ะหนึ่งตู้หนึ่ง
ยายเรียบเด้สิมาขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยศูนย์รวมลูกหลานคักๆเนาะ
เดี๋ยวบ้านของนั่งเล่นซื่อๆนะ
อืม
แต่ว่าหมองเหนียวสิว่ากูแซ่
อัน
อืม
เบียร์แซ่เราเท่านั้นน่ะ
เก้าอี้เพิ่นก็อยู่เพียงแอวเพิ่นเด้อค่ะ ทั่วสิปีนขึ้นได้
บ้านมันอยู่รอพัทยา
อีไฮโซค่ะ
ว่า
มันก็พอดีเลยล่ะล่ะ
สูงคักแฮง ได้ปีนขึ้นเอานะแม่นพวนนี้เนี่ย
เก้าอี้ไฮโซค่ะ
มองนี่ก็สิประดับประดาอยู่หมองนี่ มันก็แล้ว ป้ายมันก็เดี๋ยวมาติดให้อยู่
ทำท่าเบิ่งค่ะห้องสิฮอดมื้อเปิดแล้ว
ว่ามืออื่น
อันนี้ไว้ค่ะ เดี๋ยววันเสาร์นี้เฮาก็ ไปนี่ก็ เขาเอิ้นอิหยัง
เดี๋ยว
เปิดร้าน
เปิดร้านมือ
มือเลิกงานยามดี
เมื่อเปิดร้านอย่างเป็นทางการ
มือเปิดร้านอย่างเป็นทางการเพิ่นค่ะ
เมื่อสันวันดีเมื่อพอพานสีพาน
วันดี มือแห้งมือมือรับด้วยมือลูกค้า
ขึ้นหาค้าหาขาย
มือลูกค้าที่มาอุ้มเด้ ไปนั่ง เบิดมือ
มันเอาเข้าไปบ่ได้เด้มันบ่มีแนวซุบขาแม่นบ่
อิหยัง
นั่นแหล้วเก้าอี้ เจ้าสิเอาเข้าไปนั่งว่ะ
ไม่
เออ นั่งกินตอนนี้ละ
ก็ซื้อมาใส่ท่อนตัวมันก็สิบ่มีแนวใส่
อ่ะ
เอาแนวนี้เหนียวหัว
อันมันเป็นยางอ่ะนะ
อืม
เออมันมันมีแต่เพิ่นลืมบ่อนสิเอาเข้าไปนั่งอยู่นี่เพิ่นก็ย้านเพิ่นลงตูด
ซุปจับน่ะ โอ้
ย่านมันสูด
มันตัวมันสิเป็นหยังทำกระเบื้องแบบดินก็บ่เป็นหยังหรอก
เอาย่อเข้าไปนั่งแหมมานั่งกินนำกัน
ไอ้เอ้ยเราบ่ย่านดอกเราสูด
เว้าเว้านี่บ้านเป็นร้านเจ้าของเนาะค่ะ แนะนำเพิ่นเบิดซุอย่างเดะ จักหน่อยอั่นบ่อนคุณยายสิชวนย่างไปเลาะเบิ่งข้าวอยู่บ่ เลาเลาบ่ทันได้นำเสนอข้าวนานี้เลาออนซอนข้าว <laughs> คลิปก่อนเลาพาไปฮอดนาลุงจานพู้นเลาเหลือใจหลายเลาอั่น
ยายรัดไปเห็นเรื่องของเขาหน้า
เลาอันนี้นะค่ะเลาไปดำลำบากหลาย
ท่านได้เห็นแม่ยาย งามค่ะบอก เขาดำงามเบิดสุดต้นปีนี้
อันเขาดำผงนั่นน่ะแม่นุชนะ
ประกาศประกาศ แพ้วพ้าวน้ำหากระท่อมน้อยแล้วค่ะ
อืม นี่ค่ะ อันพากันเว้าหันว่าแพรวพราวซื้อมาให้หนูเคสกับยายทวด เขาจะเอามาส่งเลยเขาจะเอาลงพิษมองค่ะนะแพรวพราวจมมาสั่น
ซื้อไม่ก็ได้ตัวแพ้วข้าวเนี่ย
เอาลงแล้วก็ลงเลยเนาะแม่นบ่
หาเงินอยู่ซื้อไม่ก็ได้ดอก
คือพอดีเลยเนาะค่ะแม่แม่ว่าบ่อยู่ข้างบ้านน้องเคสตะวันปะอูล่องเขาไปนั่งแล้วเย็นดีดีกระต๊อบหน่อย
มีโต๊ะกินข้าวพร้อมนะเขาน่ะ
มีโต๊ะกินข้าวนั่งอยู่หน้าบ้านพร้อมมีแค่น้อยพร้อมค่ะอยู่หัน อันเพิ่นเอามาลงผิดหม่องแค่พายางออกมามาซองเมืองเฮือนเจ้าของกันเอ้าใส่กระท่อมไปใส่
อย่างมันเรื่องไม่ไผ่เรื่องตัวแม่น
<laughs> จมมาสั่นเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ลูกค้าใหม่จ้า
ลูกค้ามาเจิมร้านค่ะ
นี่เขาไม่ทัน
โอ้
โอ้เจ๊อ้วนก็สวยเลยมื้อนี้
คนโอสปานั่นน่ะนะ
โอ
สปาผม้มาได้น่ะนะ
เพิ่นไปเฮ็ดอยู่ไส
อยู่ร้านหมูกรอบ
น้ำเจวัน
อ๋อ
เขาเฮ็ดดีดีเด้
มันสวย
สวัสดีค่ะตะลุกสวัสดีค่ะอะโดตึงตึงอะโตตึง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 
แย่มคือดับ
ยุ่งกันหน่อยยุ่งกันเราว่าบ่แดงแล้วบัด
โอ้ มันค่ะเจ๊อ้วนมันสวยสวยมื้อนี้
ไปตัดผมค่ะ อุ้ยหนาก็เป็นแนวนี้จ้า หนูหนาบัวค่ะหนูหิวนมหิวนม
หนูง่วงนอนเหรอคะ
ข้าวกับเพิ่นกินแน่นั่น
อืม
ฮะ
สิไปไสนะคะคุณยายสุกบ่
ยังไม่เคยกินข้าว
เพิ่นบ่กินป้าแล้วบ่กิน
หนูมันยังไม่ได้ลูกหนูไม่ได้ใส่เกือบ หนูไม่ได้ใส่เกือบ
ไปเขาห่มไปเขาห่ม
พุ่นพุ่นกระตับกระตับอีแม่พุ่นเห็นบ่พุ่น
ให้เพิ่นได้ธาตุเพิ่นได้ธาตุดินแน่
เราไปเทิมร้านบ่ เอาเครื่องมาไว้นี่เขามาเครียดบ่
บ่เขาอั่น
บ่เขาลงผิดบ้าน
หามบ่บานนี่
ผมมันเสือไม่เห็นตัว
อัน ก็ให้ลูกน้องเพิ่นตัวมาหามเอา
ได้สดได้อยังบ่ได้อยากได้สด
ไหลแม่
เด้อ เห็นหมูหลายได้อนั่น
อ้า
ปี
เนาะ
ป้าเจ้าอยากไลฟ์สดว่าซั่นค่ะ
กาย ปีกายได้บักหลายหนึ่งปีนี่แล้วว่าเกิดสิบกว่าดอก
มันก็ได้หมูอยู่ดีแท้ได้อละบานเนาะ
เอายังว่าเป็นศูนย์รวมศูนย์รวมญาติลูกหลาน จักหน่อยอั่นก็สิหาหลักหานี่มาแขวนนั่นเปน้ำหมู่นี่เนาะค่ะ
เขียนปีเขียนหยังง่อยอยู่คือกัน
ตังแบบว่า เออ
บ๊ายบายป้าเดี๋ยว
รู้สึกไปใส่
อ้าวเพิ่นเห็นป่าเปิดรถ
จักสิไปใส่
ไอเห็นหมูหลายๆบ่ได้ว่าสิเมื่อน้ำอันป่าแล้วเด้ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยอยากเล่นขี้ดิน
โอ้ยซื้อทรายมาไว้เพิ่นเล่นแหน่ อย่าสิอยู่แต่ในเฮียนกากหลาย
อันอันนั้นสู้แต่นั้นก็เอาลง
สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ยิ้มก็ได้ยิ้มจนบ่เห็นตา
อ่าสวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ก่อนค่ะสวัสดีนี่นี่ไงลูก
เอ๊ะ เห็นหมาเห็นหมา
นี่ไง เอาสวัสดีก่อนโอ้ยเห็นมา
สนใจมาเพิ่นลีโอ
ลีโอสลูกลีโอ เออลีโอ
ลีโอ
เออมันก็สินั่งได้นี่เที่ยล่ะมันก็สิ
ลีโอลีโอ
โล
อากาศ
ลีโอลีโอ
อากาศก็เย็นดีค่ะมื้อนี้
เที่ยอย่าง
กำลังพอดีกำลังอันนี้เอาป้าแจ๋วพี่มองนั่ง โอ้
ตั้งท่าก่อน
ยไปดับรถไว้เนี่ยไป มันบ่ฮ้อนดอกสตาร์ทไปหันก็ได้
ยังเรื่องปิดแอร์อยู่นั่นนี่
<coughs> เอา มันเห็นหมูหลาย
ย่ายย่ายนี่เราซื้อไปไว้ในไห้กันนี่ให้เราไว้ให้ลูก
คุณชื่นใจเห็นหมูหลาย
แย่
ไล่สดกันค่ะ
เห็นหมูหลาย
ไล่สดขายตั๋วก่อน
โอ้บัญชีขายตัว
ก็ฟีลิ่งไว้หรอบ่
กรอบแล้วสู้เลยเป็นได้สู้เลย
เออเฮ็ดเป็นและเด้สิเฮา
เบ
บอกเด้อเก้าอี้
ก็ยัง
ย
มีบ่หลายตัวเด้อ
ไปซื้อเก้าอี้มาอีกเด้อลุง
ก็ยังว่า ก็ยังว่าจิ้มไว้แล้วก็อัน
บ่ได้ซื้อ
แล้วสิเฮ็ดจังนั้นแล้วก็เฮ็ดใส่นี่อีกนั่งทั้งนี้ก็ได้ทั้งนั้นก็ได้
อ้าวก็มัน มันมันวัสดุเบิด
<laughs> ค่อยๆไปจ้า โอ้ยมื้อนี้อีหลาบ่ได้อยู่ในห้องแอร์สดชื่นเนาะลูกเว้
อากาศ
ย
เนี่ย
บริสุทธิ์ค่ะ
ตะน้อย
อาสูดอากาศค่ะ วันนี้
ยิ้มสวยหน่อยเร็ว ปิ๊งปิ๊งหน่อยตานั่น
อ่ะปิ๊งปิ๊งทำไงปิ๊งปิ๊ง
ตาปิ๊งปิ๊งหน่อยเร็ว
สมหวาน
เขิน
ไม่เห็นงูหลาย
เอา
โอ้ยหยอกมันเป็นแน่นี่ตอนหยอกกัน
เนาะ
อันนั้นมันยิ้มเลยอยู่น่ะ
อีหนู
อยากอาย ไหนล่ะอยากอายบ่ลูก
ยังมาจิ้มปากเขาเลยอย่างนี้
โอ้ยใส่ละบักตก
เว้ย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย โอ้ อีหนู สวัสดีนะคะ